ฮัลโหล สวัสดีกับทุกคนกันด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็เป็นวันที่ที่แบบว่า มีชุดในตำนานเข้ามาใหม่นะผมไม่ใช่เข้ามาใหม่แบบว่า มันกำลังจะเข้ามาเดือนตุลาคมนี้นะครับผมที่จะอัป patch ใหม่ภายภาคหน้านะครับผมอีกประมาณสัก กี่วัน อีกประมาณสักสามวันนะครับโอ้ยอีกประมาณสักสามวันนะผมเขาก็จะทำการอัปเดต patch ใหม่แล้วนะครับผมก็ มาดูกันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรเข้ามาใน สามวันนี้นะครับผมก็เขาก็จะมีการ re-rank สี่ วี สี่ ด้วยมั้ง อ่าเดี๋ยวดูวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม อ่าใกล้จะมาถึงแล้วประมาณอีกสามวันข้างหน้านะครับผมอันนี้ก็ อันนี้อีกเดือนหน้าเลยอะ แรงใหญ่เดือนหน้านะครับผม สี่ สี่ ก็มันอีกสามวันนะครับผมก็เป็นอัพ patch พอดีนะครับผมก็มาดูกันนะผมว่าสำหรับวันนี้เนี่ย ที่ผมจะมารีวิวเนี่ยนะครับผมมีอะไรเข้ามานะผมก็จะมีในส่วนของท่าครอปบ้านะผมก็จะมีแบบ ท่านี้นะครับ ถ้าเปิดตัวนะผมนี่ท่าเปิดตัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีท่าเต้นที่แบบว่าเป็นในส่วนของชุดที่มันแถมมาจากในชุดอะ มันก็จะเป็นท่านี้ใช่ไหมนี่ท่านี้ แล้วก็มีท่าที่มันเป็นแบบว่าเป็นทีมด้วยใช่ปะ อ่าแล้วก็ท่านี้นะครับผม เออมันก็จะมีแบบว่าท่าแจกฟรีสองอันนะผมท่าซื้อเสื้อนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการแบบว่าปลดล็อก skin ปลดล็อกสีได้ด้วยนะผมก็เหมือนกันนะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะผมแต่ว่าเปลี่ยนเสื้อแค่นั้นเองนะผมเปลี่ยนสไตล์เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะผมว่าเป็นยังไงนะ มาดูพร้อมกันเลย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปดู ชุดในตำนานเวอร์ชันที่สองนะผมก็อย่าลืมมาดูกิจกรรมนี้ก่อนนะครับผม ใกล้จะหมดแล้วนะครับผมสำหรับชุดใหม่นะครับผมเป็นชุดของพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลื่อนขั้นนะครับผมนี่เลยนะผมว่าสล็อตพิษไล่หนามนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าสวยและแรในเวลาเดียวกันนะผมว่าเดี๋ยวผมก็จะซื้อให้เลยนะครับผมซื้อตอนนี้เลยนะผมนี่ครับซื้อแบบสดๆร้อนๆนะผมซื้อซื้อวันสุดท้ายเลยนะ นี่ครับผมก็ซื้อมาแล้วนะครับกดรับไปเลยนะครับผมนี่นี่ นี่ว่าไงนี่นะครับนี่นะครับผมกดรับไปกดรับไปโอเคกดรับไป อันนี้อะไรโอ้กดรับไปนะผมกดรับไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้ไม่มีเสียง เสียงมันหายไปไหน โอเคกดรับไปให้หมดเลยนะครับผมนี่นะผมชุดนะครับโอเคนะครับผมนี่เลยกดโอเคไปโอ้โห ผมอยากได้อันนี้มากเลยทุกคนอยากได้หัวสีชมพูมากเลยนะ ขอเปิดเสียงก่อนละแล้วก็นะครับผมชุดใหม่ที่เข้ามาวันนี้เลยนะผมคือชุดนี้นะครับผมชุดนกเขาทองนะผมกางเกงนี่คือแบบว่าสวยมากๆเลยนะครับนี่นะ กางเกงเป็นไงสวยใช่ไหมแล้วก็จะมีนะครับผมในส่วนของลูซี่นะผมหรือ วิกเตอร์นะผมนี่เลยนะผมก็เป็นแบบว่า damage เพิ่มสองหรือเปล่า <laughs> ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอีกแล้วไม่ใช่ระยะนะผมเพิ่มสอง magazine บวกหนึ่งนะผมอ่าแล้วก็หินแปลงร่างนะผมหรือปืน อี โว นั่นเองนะผมที่เข้ามาวันนี้นะผมก็คือ อี โว เอ็ม พี ห้า นั่นเองนะผมคือแบบว่า stat ดีมากๆเลยแต่ว่ามีอันไหนที่มันแบบว่าดีเท่ากันมีเหมือนกันนะผมสามารถไปหาได้ที่ร้านค้านะฮะเหลือแค่เจ็ดวันนะผมมันก็จะเปลี่ยน skin ปืนแล้วนะครับผมอ่าหรือว่าจะเปลี่ยนชุดนะไม่รู้สินะ <laughs> แล้วก็มีคอปบ้านะผมที่ผมไม่สามารถสุ่มได้อ่าสุ่มได้แล้ว ซึ่งผมเอาไปทำไมก็ไม่รู้นะผมขออนุญาตไม่สุ่มแล้วกันเพราะว่าผมมีแล้วนะแล้วผมขออนุญาตมาเปิดกล่องดีกว่านะผมที่ผมเปิดได้เมื่อกี้นะผมนี่นะ ดูว่าจะได้อะไรโป้ง โอ้ไม่อยากได้อันนี้เลยอ่ะเพราะว่าผมไม่มีอ่ะ อันนี้ผมมีเท่าไหร่มีเก้าอ่ะ อันนี้มีเจ็ดสิบหกโป้ง ว้าว โป้งอ่ะหมดแล้วอ่ะนี่ผมอยากได้อันนี้อ่ะทุกคนขอดิ ขอโอ้เอ้ยโอ้ อยากได้ของผู้หญิงไม่ใช่ของผู้ชายชายเอ้ยโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่านะฮะ โอเคครับทุกคนก็มาดูในส่วนของชุดระดับตำนานแบบที่สองกันดีกว่านะผมก็ต้องขอบคุณคลิปจาก Free Fire New ด้วยนะครับผมโอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าชุดเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมนี่เลยนะผมก็จะเป็นชุดแนวแนวนี้เลยนะผมเป็นแบบว่าพวกมังกรอะไรอย่างนี้กันนะ โอ้ยอะไรวะก็ไม่รู้นะผมให้ทุกคนมาดูที่ตรงซ้ายล่างตรงนี้นะผมตรงซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดอยู่สี่ท่าทางนะผมนั่นก็คือท่าทางที่เอาไว้เปิดตัวนะเพราะผม แล้วก็จะมีในส่วนของท่าทางที่เอาไว้เต้นกับเพื่อนร่วมทีมนะที่แบบกดครั้งหนึ่งก็เพื่อนเต้นสี่คนเลยนะผมอะไรประมาณนั้นนะอาจจะ ไม่แม่นอะไรขนาดนั้นนะผมแต่อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีท่าทางเปิดตัวนะผมเป็นแบบที่สองนะผมนี่เลยไม่อันนี้ก็อันนี้นะผมเป็นท่าทางที่สองนะครับ แล้วก็จะมีท่าทางนี้ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูพร้อมกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะส่วนข้างล่างก็จะเป็นท่าเต้นสำหรับโซโล่นะผมเอาไว้แบบว่าเต้นคนเดียวนะครับโอเคนะครับมากดดูกันเลยนะครับ อ่านี่ครับผมให้ดูคร่าวๆนะผม คอนเซปต์ของมันนะผมก็จะเป็นแบบว่าลายกระดูกนะครับผมนี่นะ นี่คือท่าเต้นโซโล่นะครับผม คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่เฟี้ยวเฟี้ยวหรือว่าเป็นทีมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อ่านี่ก็คือชุดที่แบบว่าเป็นตัวเต็มนะผมก็เป็นชุดแบบ rank Gold นะฮะนี่ก็คือสามารถปลดล็อก rank Gold เล่นแบบมันจะมีแบบว่าให้เป็นเลื่อน rank นะ rank Gold เพชร Diamond Heroic นะผมก็จะปลดล็อกเสื้อสีเข้าไปนะผมก็สีแดงก็เป็น Heroic นะก็จะเป็นแบบว่า เป็น rank อะไรก็ได้สี่สี่ก็ได้นะผมเป็น rank ใหญ่ก็ได้นะครับ มาดูต่อนะครับ ก็ถามว่ามันสวยไหมถามสำหรับผมไม่สวยนะครับ มันสวยแค่กางเกงนะผมให้ทุกคนดูกางเกงนะแบบว่าสวยมากเลยนะถ้าใส่แบบพวกไฮไลท์อะไรเงี้ยก็คือแบบจ้าบเลย นี่อันนี้คือท่าเต้นโซโล่หรือเปล่าเออน่าจะเป็นท่าเต้นโซโล่นะผมมาท่าเต้นเปิดปีกนะอันที่สองอ่ะอันนี้น่าจะเป็นท่าเต้นแบบว่าแบบเป็นทีมนะผมอืมและอันนี้ก็เป็นท่าเปิดตัวนะผมนี่เลยท่าเปิดตัวเฟี้ยวอ่ะ อ้าว แล้วก็เป็นท่าที่แบบว่า อันนี้อะไรนี่ <laughs> ว่ามันคืออะไร โอ้ยังไม่รู้เลย มันคืออะไรอ่ะ ให้ทุกคนดูไปนะครับผม มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ อ่านี่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของชุดทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็มีหน้ากากด้วยนะครับ เอ่อทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่นี่ทุกคนดูตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกแรงนะครับ ถ้าทุกคนอยู่แรงอยู่แค่แรง diamond หรือ rank gold อะไรประมาณนี้ทุกคนก็จะได้สีเสื้อแค่สีเดียวนะครับผม อืม แล้วก็มีของทั้งหมดอยู่หกชิ้นนะ เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลย เปลี่ยนสีได้หมดเลยเหมือนบอกคอบบ้าเลยนะครับ นี่นะครับผมดูรายละเอียดดีๆนะครับทุกคน อ่าดูเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของสีฟ้านะครับผม เนี่ยเออ สีฟ้านะครับผมเป็นไฟสีฟ้านะครับ มีหัวหัวตัวนี้เป็นสีฟ้า เออ นี่คือสีฟ้าทั้งหมดเลยนะผมนี่ก็เป็นประมาณนี้นะผมสำหรับส่วนสีฟ้านะ สีฟ้าก็สวยอยู่นะ กางเกงอ่ะ ถ้าเป็นผมผมจะเอาไหมถามว่าผมเอาไหมผมเอาแน่นอนนะผม ว่ากางเกงมันสวย ต่อไปนะผมเป็นส่วนสีม่วงนะผมต้องปลดล็อกแรงก่อนนะเห็นไหมเนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าถ้าเราไม่อยู่แรงไหนอ่ะมันจะไม่สามารถใช้ได้นะผมจะล็อกอยู่นะเราต้องปลดล็อกแรงก่อนนะผมอันนี้ก็เป็นแรง heroic นะครับผมมันน่าจะมีแรงเอ่อแรงแกนด้วยเนาะเออถ้ามีแรงแกนด้วยนี่จะดีมากๆเลย นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะส่วนของสีม่วง สีม่วงก็สวยนะสีม่วงสีฟ้าสวย นี่นะผมอันนี้ก็เป็นผ้าปิดปากนะครับผมมีลูกตาด้วยนะลูกตาก็เปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับ ดูรายละเอียดเสื้อดีๆนะครับผม นี่นะครับ ผมไม่ชอบไอ้ที่มันอยู่ข้างหลังอ่ะเออ อ่า อันนี้คือท่าเต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนี่นี่ อันนี้มันสามารถใช้ได้แค่ตัวผู้ชายเท่านั้นนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่า เออมันก็ใส่กับตัวผู้ชายได้อย่างเดียวนี่แหละเพราะว่ามันเป็นชุดของผู้ชายนั่นเองนะผมก็ สำหรับผู้หญิงก็สามารถซื้อแล้วเก็บไว้ได้นะผมเพราะว่าท่าทางมันเอาไว้ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะ อืม ก็สวยเลยแหละนะครับผมโอเคนะครับก็ใครที่อยากได้ชุดแบบนี้นะผมก็อย่าลืมมาสุ่มนะผมในเดือนตุลาคมที่ใกล้เข้ามาถึงเร็วๆนี้นะครับผมอาจจะมาหลังหมัดสายฟ้าก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมาพร้อมกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกัน